การเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแน่นอนครับว่าเราก็จะเห็นภาพเหล่านี้เป็นประจำเรื่องของการจราจรบนถนนสายต่างๆที่หนาแน่นครับ ทีมข่าวโมโน ทเวนตี้ไนน์ของเราได้ไปติดตามสถานการณ์การจราจรนะครับบนถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรีเริ่มมีปริมาณรถมากตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วนะครับโดยล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงการจราจรตั้งแต่แยกต่างระดับบางปะอินอำเภอวังน้อยมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรีปริมาณรถนั้นเริ่มมากแต่ก็ยังสามารถเคลื่อนตัวได้นะครับ ซึ่งรถที่ขับผ่านเส้นทางนี้มีทั้งรถยนต์และรถกระบะที่ต่างขนสัมภาระกลับภูมิลำเนาไปด้วย โดยร้อยตำรวจตรีพิสิทธิ์เมฆแสงสีตำรวจทางหลวงอยุธยาบอกว่าวันนี้เป็นวันแรกครับที่ปริมาณรถนั้นเริ่มมากตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจึงเชื่อว่าปีนี้ปริมาณรถจะมากกว่าทุกปีครับ